ด้วยอย่างปาฏิหาริย์สำเร็จอย่างปาฏิหาริย์ ด้วย ด้วยอย่างปาฏิหาริย์สำเร็จอย่างปาฏิหาริย์
มีคณะมาลำถวายครับ มีคณะมาลำถวายด้วยฮะ ตอนนี้ดูก็อยู่บริเวณลานบวงสรวงของปู่อือรือนาคราชนะครับ มาต่อกันที่บึงโขงหลงนะครับ เราอยู่กันที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เรา on tour นะฮะ เราไปผานาคีมานะ เราไปถ้ำนาคีมานะครับ ขึ้นเขาไปเสร็จแล้วเราเปลี่ยนชุดละ เรากำลังจะไปที่เกาะดอนโพครับทุกคนไปที่เกาะดอนโพนะฮะซึ่งเป็นสถานที่นะครับที่ประดิษฐานนะครับของพ่อปู่อือลือนะครับนะมีตำนานกล่าวขานกันมากมายครับเกี่ยวกับปู่อือลือนะครับเป็นการสาปแช่งทำให้ปู่อือลือนั้นนะเป็นพญานาคตลอดไปเลยนะครับ แล้วก็เราเราซื้อใบสีปากชามจากฝั่งนี้นะครับ เพื่อจะข้ามเรือไปที่บึงโขงหลงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันฮะนี่เราได้ชุดใบสีปากชามมาแบบนี้นะฮะ นะครับมีใบสีคู่หนึ่งน้ำแดงน้ำเปล่านะครับ ชุดหมากปูบุรีดอกไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาพี่คนขับเรือก่อน ตรงนี้เป็นบริเวณท่าน้ำนะครับ บริเวณชายฝั่งของบึงโขงหลงนะฮะก็จะมี ชาวประมงนะประกอบอาชีพกันนะมีล่องเรือมีเลี้ยงควายนะปลูกผัก ปลูกผลไม้กัน นี่ครับ ท่าเรือ ท่าเรือสายบุญนาคานะครับ ท่าเรือสายบุญนาคานะชื่อท่าเรือสายบุญนาคา นี่ฮะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ได้เลยครับเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ อ่าลงเรือ อึ๊บโอเคอึ๊บ
นั่งใกล้เครื่องมันจะมันเสียเครื่อง
ครับถ้าเราไปนั่งแถวตรงด้านหน้าเลยนะครับ
มาทางนี้เลยครับ
ครับ
ตรงไหนก็ได้
นี่นี่เราข้ามไป
ตรงด้านหน้าก็ได้นะครับ
ครับ นี่กำลังดีฮะตรงนี้นะ นี่รับแสง ท่าบุญ อ่าท่าเรือสายบุญนาคานี่นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับทุกคนฮะข้ามไปเกาะดอนโพกันครับทุกคนฮะ ไปครับ ตอนนี้ดูก็อยู่ที่ บริเวณนะฮะ ชายเขาเรียกว่าเป็นหาดบึงโขงหลงนะครับตรงนี้ อ่าเรากำลังจะไป เกาะดอนโพนะครับ บรรยากาศเป็นแบบสองฝั่งทางก็จะเป็นเป็นพื้นดินเรียบๆแล้วก็มีหญ้าขึ้นเขียวๆสวยๆนะ ไปครับเกาะดอนโพ เข้าไปด้านในกันครับทุกคนครับ อันนี้ทางเดินเป็นดินเหมือนทรายดินทรายละเอียดนะฮะ เราจะเข้าไปที่ลาน ปู่อือลือกันครับ คน มาหลากหลายเลยนะครับ คนเยอะมากนะฮะ เพราะเป็นวันหยุดด้วยวันเสาร์ด้วยนะครับ ก็จะมีพิธีบวงสรวงหลายชุดเลยครับ แต่อันนี้เราเข้ามากราบสักการะเนาะด้านหน้า มีลำถวายด้วยทุกคนครับ มีคนมีคณะมาลำถวายครับ มีคณะมาลำถวายด้วยฮะ ไหน มีลำถวายด้วย อ่าใช่ใช่ใช่ สวยงามแล้ว ตอนนี้ดูก็อยู่บริเวณลานบวงสรวงของปู่อือรือนาคราชนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีคนมาบวงสรวงไม่ขาดสายเลยครับ ก็จะมีหลายที่หลายเจ้านะครับอ่าก็จะมีหลายเจ้าภาพนะครับ จะมีโต๊ะบวงสรวงเต็มบริเวณลานบนเกาะดอนโพแห่งนี้นะครับนะอยู่บริเวณลานปู่อือรือนาคราชนะครับ พราหมณ์เขาก็จะนำนะนำเราสวดนำเราขอพรนะครับ บางท่านก็มาท่องเองก็ได้ แล้วก็ สามารถที่จะมานั่งขอพรได้ด้วยตัวเองนะฮะเรานำบายศรีมาเราจะเตรียมเองก็ได้นะครับ จากท่าเรือที่มีจำหน่ายไว้ให้ก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ย นะเสร็จแล้วอ่ะก็มา อ่าท่องคาถาปู่อือลือตรงนี้นะครับ ท่องคาถาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็อ่ะจริงๆเราวางบายศรีก่อน ขั้นตอนก็คือเราวางบายศรีก่อนเนาะที่เราเตรียมมาเสร็จแล้วเราจุดธูปนะฮะท่องคาถาบูชาเจ้าปู่อือลือเสร็จปุ๊บ นะแล้วก็ขอพรพอขอพรส่วนตัวเสร็จเนี่ย ก็นำดอกดาวเรืองนะฮะเป็นที่เป็นดอกดาวเรืองเนี่ยเราไปโรยนะไปโปรยตามจุดต่างๆ เสร็จแล้วก็ ให้อ่าพราหมณ์หรืออาจารย์นะครับ พาเราเนี่ยกรวดน้ำหรือเราก็มากรวดน้ำตรงต้นไม้ต้นไหนก็ได้ครับนะเพื่อให้ อ่าให้ครบจบพิธีนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคนเยอะมากวันวันเสาร์คนเยอะมากเสาร์อาทิตย์จะคนจะเยอะ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะล่องเรือกลับไปอีกกลับไปฝั่งที่เรามานะครับ อันนี้คือชุดบายศรีนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะนำแบบไหนมานะครับ ก็จะมีน้ำมงคลนะครับน้ำดื่ม แล้วก็เป็นน้ำแดงนะฮะที่จะมาสักการะของปู่อือลือก็จะเป็นน้ำแดงน้ำเปล่า ชุดปากชามบายศรีนะครับหมากพลูบุหรี่นะครับ ก็จะมีคณะพระด้วยนะครับ คณะทัวร์มาเยอะเลยครับ บรรยากาศคึกครื้นครับร่มเย็นนะตรงนี้ แดดแรงๆแต่ว่าร่มเย็นมากนะครับ มีหลายจุดเลย นี่นะครับ อ่า ก็จะมีคาถาตามจุดต่างๆด้วยนะครับ นี่ก็จะมี ปู่อือลือที่เป็นองค์สีดำตรงนี้ด้วยครับ สวยงามมากๆครับ ก็จะเป็นเหมือนกอไผ่อะทุกคนนะฮะเหมือนกอไผ่ใหญ่ๆแล้วก็โค้งๆทำร่มให้เกิดร่มเงาก็จะอากาศไม่ได้ร้อนด้วยนะครับตรงนี้อากาศไม่ร้อน ครับคนมากมายครับ ด้วยความศรัทธาแล้วก็ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยก็คือเขาก็จะล่องเรือพาเราชมด้วยเนาะเราก็จะได้ชมนะฮะบริเวณในบึงโขงหลงแห่งนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าพ่อปู่อือลือนะเจ้าปู่อือลือนาคราชนั่นเองครับ นี่นะครับในบริเวณนี้ก็จะมีพราหมณ์ทำพิธีด้วยนะครับ นี่ฮะก็จะมีการกราบสักการะบูชานะครับ บึงโขงหลงหรือเกาะดอนโพยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สายยานพญานาคหรือผู้ที่ศรัทธาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายและยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬอีกด้วย วันนี้ดุ๊กพาไปก็จบภารกิจแล้วนะครับสำหรับทริปอีสานทัวร์วันที่สองนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปไหนนะครับให้ติดตามกันนะครับ